โอเคครับ พี่ๆคนไหนนะครับ เวลามันติดเมลหรือว่าเราต้องการเอาข้อมูลในเมลนั้นๆนะครับ เราจะเข้าอีเมลอย่างไรนะครับ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพเยอะที่สุดนะครับ ผมจะปิด inbox ไปก่อนนะครับ ก็คือมาที่ hotmail dot com เนี่ยแหละครับนะครับ hotmail dot com เลยนะครับ เสร็จปุ๊บกด sign in ครับพอกด sign in เสร็จปุ๊บให้เอาอีเมลเนี้ยมาใส่นะครับแล้วกดวางลงไปแล้วกด next นะครับเห็นไหมครับว่าระบบเนี่ยมันจะถามว่านะครับ อ่าเราได้ใส่ backup mail ไปไหมก็คือกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับพอกดไปปุ๊บนะครับ ระบบจะถามว่าเราขอ backup mail คุณหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งใส่เข้าไปนะครับ ผมแนะนำอย่าเพิ่งใส่เข้าไป ให้พี่เข้า getnada dot com ก่อนนะครับ ให้พี่เข้า getnada dot com ก่อนนะครับ แต่บังเอิญเนี่ยผมใส่ไว้แล้วนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผม delete inbox ทิ้งไปก่อนนะครับ delete ทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ใหม่ ก็คือพูดง่ายๆครับ เอ๊ะ เราต้องการ backup mail คุณหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ให้พี่เข้ามาที่ inbox ก่อนแล้ว get my first inbox เหมือนเดิมครับ แล้วพี่ก็เอาอีเมลเนี้ยนะครับ อีเมลเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนนามสกุลเป็น getnada ตรงนี้ครับ แล้วกด add inbox ไว้ก่อนครับ พอกด add inbox ไว้ใช่ไหมครับ ก็ให้พี่ copy ทั้งหมดมาวางตรงนี้นะครับ แล้วกด send code นะครับ พอกด send code เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมาเลยนะครับ มันจะมาเลยนะครับ พอมันจะมาเลยเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะก็ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ให้พี่เอาเลขตรงนี้มาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอามาใส่ วางตุ้ม เสร็จครับผมเห็นไหมครับ เสร็จละนะครับ แล้วพี่ก็เข้าเมลได้ปกติเรียบร้อย นี่คือวิธีการครับ ถามผมว่าทำไมต้องเข้าตัวเอาเมลมาใส่ เอา Getnada มาใส่ใน inbox ก่อนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าพี่ไปเอาเมลใส่ตรงตรงไอ้ที่มันขอร้องก่อนนะครับ มันจะช้าครับ มันจะช้า ผมแนะนำให้มาเซต Getnada ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยกด send code ไป แล้วค่อยเอาตัวเลขไปใส่ใน Hotmail นะครับ มันจะไวมากครับผม นี่เป็นวิธีการเทคนิคครับผม ยังไงก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ แต่อ๋อก่อนก่อนสวัสดีครับผม มาซื้อเมลกับเราได้นะครับ ผมแอบขายของนะครับผม ซื้อเมล Hotmail กับเราได้ แล้วเราก็เอาไปสมัคร TikTok ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ